โดยส่วนใหญ่ครับพวกโดรนเนี่ยมันจะต้องพึ่งพามนุษย์ในการบังคับมันซะมากกว่า แต่ถ้าหากว่ามันมีการออกแบบระบบอาวุธแบบอัตโนมัติ การออกแบบเนี่ยก็จะต้องแยบยลนะครับ เพราะว่าดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดครับ อาจจะมีการก็ไปโจมตีเป้าหมายแบบสุ่มสี่สุ่มห้า บางทีอาจจะมีการมโนภาพไปว่า ดีไม่ดีนะฮะหุ่นยนต์เนี่ยอาจจะมีการ คิดด้วยตัวมันเองนะครับ แล้วก็จัดการเป้าหมายด้วยตัวมันเอง โดยที่ฝ่าฝืนคำสั่งของมนุษย์ก็มี สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ ก็มาชมกันต่อครับ เรื่องของข่าวสารทางด้านวงการทหาร ข่าวนี้ก็ยังคงมาจากฝั่งรัสเซียครับ รัสเซียณขณะนี้ครับ พวกเขาเนี่ยต้องการจะเป็นผู้นำที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโดรนในรูปแบบต่างๆ และก็นำไปใช้งานในสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครน เพราะว่าพวกเขามีสนามรบ มีสนามในการทดสอบทดลอง ทีนี้สื่อรัสเซียฉบับหนึ่งนะฮะก็มีการอ้างถึงว่า รัสเซียเนี่ยกำลังที่จะทำการพัฒนาโดรนประเภท เอฟ พี วี ก็จะเป็นโดรนในประเภทบุคคลที่หนึ่งนะครับ เป็นโดรนแบบใบพัดนี่แหละ อาจจะสี่ใบพัด หรือจะหกใบพัด แปดใบพัดก็ตามแต่ แต่สิ่งที่มันสำคัญก็คือว่า ไอ้เจ้าโดรนเหล่านี้นะฮะ มันจะใช้ปัญญาประดิษฐ์ หรือว่า เอ ไอ ในการที่จะควบคุมตัวของมันเองครับ แล้วก็ไปไล่ล่าเป้าหมายด้วยตัวของมันเอง โดยที่ไม่ต้องอาศัยนะฮะ ผู้ควบคุมก็คือมนุษย์ อารมณ์ของมันนั้นก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับพวกโรบอทฮะ เหมือนกับหนังไซไฟ นวนิยายทั้งหลายครับ ที่มันสามารถบินออกไปเพื่อการล่าเหยื่อในสนามรบ โดยที่ผู้ควบคุมนั้น อาจจะได้แค่มอง และมันก็สามารถที่จะจดจำเป้าหมาย และล่าเป้าหมายด้วยตัวของมันเองครับ นี่ก็คือความก้าวหน้าในฝั่งรัสเซีย แล้วก็บอกว่าไอ้เจ้าโดรน เอ ไอ แบบนี้นะฮะ มันจะมีการพัฒนาขึ้นมาด้วยงบประมาณที่ค่อนข้างจะประหยัดเป็นอย่างมาก และสิ่งที่เขาคาดหวังก็คือว่าไอ้เจ้าโดรนรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะ มันจะมีการถูกส่งไปใช้ในสมรภูมิยูเครนอย่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นระบบอาวุธอัตโนมัตินะฮะ จะถูกสร้างอย่างหลากหลาย เป็นจำนวนที่มากพอ มากพอที่จะถูกส่งไปยังพื้นที่ของสงคราม รัสเซียอ้างว่าปัญญาประดิษฐ์ตรงนี้นะฮะ น่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกม ทำให้พวกเขาสามารถที่จะได้เปรียบ หรืออาจจะมีการพลิกรูปโฉมของสงครามในครั้งนี้ไปเลยก็ว่าได้ ก็เนื่องมาจากว่าโดรนนั้นมันมีการพัฒนาระบบที่สามารถล็อกเป้าหมายเองได้ ตรวจจับเป้าหมายได้อย่างอิสระ เทคโนโลยีดังกล่าวนั้นก็ได้มีการนำมาควบรวมครับ กับโดรน เอฟ พี วี ที่มีราคาประหยัด และก็อาจจะมีการนำไปควบรวมกับพวกโดรนกามิกาเซ่ขั้นสูงทั้งหลายครับที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียได้มีการใช้งาน โดรนเหล่านี้ครับมันมีการฝึกฝนให้จดจำเป้าหมายโดยเฉพาะยกตัวอย่างนะฮะเช่นมันอาจจะมีการไปจดจำรูปร่างรถถังแบบสามมิติ เมื่อมันเห็นครับรถถังรูปร่างลักษณะแบบนี้ สิ่งที่มันกำลังกระทำก็คือมันจะบินตรงไปยังเป้าหมายตรงนั้นครับแล้วก็จัดการได้อย่างทันที แต่ท่านผู้ชมครับไอ้เรื่องของการใช้ เอ ไอ สำหรับพวกอากาศยานไร้คนขับนี่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่มากนะ แม้ว่าการใช้งาน เอ ไอ เนี่ยก็ประมาณที่มีความจำกัดแล้วก็ประหยัดในแง่ของโดรน เอฟ พี วี ก็ถือว่ามันก็เป็นนวัตกรรมสำคัญในสนามรบ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาพอประมาณนะครับ เพื่อที่จะทำการบูรณาการปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นะครับ ทีนี้เรื่องของเหตุการณ์เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อประมาณสักปี สองพันยี่สิบ เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับ มันก็เกิดความขัดแย้งกันโดยเฉพาะที่ลิเบีย ก็จะมีทั้งฝ่ายต้าน และก็ฝ่ายของรัฐบาล ก็จะมีกลุ่มนายพลคาลิฟาฮับตา ทีนี้รายงานดังกล่าวนั้นก็ถูกรายงานจาก ยู เอ็น องค์การสหประชาชาติครับ ได้มีการพูดถึงว่ามันมีโดรนรุ่นหนึ่งนะครับที่มีการผลิตในตุรกีนี่แหละ ทีนี้ไอ้โดรนรุ่นนี้นะฮะ มันก็สามารถขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ไอ ในช่วงเวลานั้น และการออกแบบโดรนของมันนั้นเพื่อนำมาใช้ในภารกิจการสอดแนม ยังรวมถึงกามิกาเซ่ครับ นั่นก็คือการโจมตีเป้าหมายที่เป็นทหาร โดยที่ผู้มันนั้นเลือกเป้าหมายได้ด้วยตัวเองครับ โดยที่ไม่ได้รับคำสั่งจากผู้ควบคุม การใช้ระบบจดจำแล้วก็จัดการเป้าหมาย มันก็มีรายงานว่าไอ้เจ้าโดรนลำดังกล่าวนั้น มันเกิดความผิดพลาดครับ ปรากฏว่ามันมีการเข้าไปโจมตีเป้าหมายทางทหารนะครับที่ไม่ได้มีการระบุไว้ในลิสต์นะฮะว่ามันสมควรที่จะไปโจมตีเป้าหมายแบบนี้ แต่กลับทำให้เป้าหมายนั้นสามารถที่จะทำการล่าถอย และก็สามารถหลีกหนีจากการโจมตีได้ครับ รายงานที่มาจาก ยู เอ็น ก็บอกว่าในปัจจุบันนี้ครับก็ยังไม่มีข้อกำหนดนะครับที่เกี่ยวข้องกับโดรนที่ถูกใช้งานโดยอัตโนมัติ แล้วก็เป็นโดรนที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งอาจจะบ่งบอกถึงการพึ่งพาปัญญาประดิษฐ์นั่นเองนะครับ โดยส่วนใหญ่ครับพวกโดรนเนี่ยมันจะต้องพึ่งพามนุษย์ในการบังคับมันซะมากกว่า แต่ถ้าหากว่ามันมีการออกแบบระบบอาวุธแบบอัตโนมัติ การออกแบบเนี่ยก็จะต้องแยบยลนะครับ เพราะว่าดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดครับ อาจจะมีการเข้าไปโจมตีเป้าหมายแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะฉะนั้นครับเหตุการณ์ในปี สองพันยี่สิบ นั้นอาจจะเป็นเหตุการณ์แรกครับในครั้งประวัติศาสตร์ ที่มีการตัดสินใจใช้เรื่องของโรบอทนะครับแทนมนุษย์ เหตุการณ์ครั้งนั้นก็เลยสร้างความกังวลเป็นอย่างมากครับ คือเขามองว่าหุ่นยนต์นั้นอาจจะมาสร้างความผิดพลาด หรือมันมีค่า error นะครับ บางทีอาจจะมีการมโนภาพไปว่า ดีไม่ดีนะฮะหุ่นยนต์เนี่ยอาจจะมีการ คิดด้วยตัวมันเองนะครับ แล้วก็จัดการเป้าหมายด้วยตัวมันเองโดยที่ฝ่าฝืนคำสั่งของมนุษย์ก็มี นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าในฝั่งรัสเซียนั้นก็ยังไม่ได้มีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ โมเดลโดรนเฉพาะรุ่นนะครับ ที่พวกเขามีการพัฒนาออกมา ว่าการใช้ปัญญาประดิษฐ์นั้น มันจะเป็นเช่นไร แต่สิ่งที่ทราบได้ก็คือว่ารัสเซียต้องจัดสรรงบประมาณด้านของกลาโหมนะครับ ไปให้แก่หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และก็หน่วยงานบริษัทเอกชนที่มีความเกี่ยวข้องในการพัฒนาระบบ เอ ไอ รัฐวิสาหกิจเหล่านี้ก็คงต้องได้รับเงินทุนอย่างมหาศาลนะครับ เพื่อการพัฒนาและการผลิตโดรน เอ ไอ และเงินทุนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของโครงการปรับปรุงกองทัพรัสเซียให้เกิดความทันสมัย และก็ต้องการมารักษาความเท่าเทียมทางด้านเทคโนโลยีกับชาติอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่นะครับ รัฐบาลรัสเซียเนี่ยกำลังเพิ่มเงินทุน สำหรับในการวิจัย เอ ไอ แล้วก็มีการมาร่วมมือกับองค์กรวิชาการต่างๆ ก็ต้องการจะมุ่งเน้นนะครับ ส่งเสริม นวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็เร่งการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ล้ำสมัย สำหรับใช้งานทางด้านการทหาร ก็จะมีการนำมาติดตั้งกับโดรน งบประมาณตรงนี้ก็ถือว่ามันก็เป็นงบประมาณด้านการป้องกันประเทศครับ รัสเซียเนี่ยก็ต้องการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีตรงนี้ เพื่อมาเพิ่มขีดความสามารถทางด้านการทหารนั่นเองครับ